โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว ใบงานแรกนะครับ ใบงานแรกเดี๋ยวจะเริ่มสาธิตเรื่องของการใช้ Simulink เริ่มจากแบบบนคอมพิวเตอร์ก่อน เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นการสาธิตแบบที่จะ deploy ไปที่บอร์ด ESP32 โอเค ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวจะทำการสาธิตนะครับ เราก็ไปที่ Simulink เราจะเริ่มจากการสร้าง blank model Blank model ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการใส่ส่วนแสดงผล ผมจะตั้งชื่อตัวโมเดลตัวนี้ว่า เป็น example 01A การตั้งชื่อตัวอักษร ต้องเป็นตัวหนังสือนะครับ ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ห้ามมีสัญลักษณ์แปลกๆรวมทั้ง space bar เพราะว่า MATLAB จะถือว่าไฟล์ต่างๆของ Simulink ถือเสมือนเป็นหนึ่งคำสั่ง ดังนั้นผมก็จะตั้งชื่อว่า example 01A ก็คือ ex01A การทำงานตรงนี้เราจะเริ่มจากการกำหนดที่ library browser ก็จะขึ้นหน้าต่าง library มา ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ ส่วน ส่วนที่จะใช้บ่อย ๆ ก็เขาจะจัดไว้ใน commonly used box ก็จะมีอย่างเช่นการสร้างบัสที่จะรวมข้อมูลเข้ามาจากหลาย ๆ เส้นที่เป็น signal การทำ bus selector ก็คือจากที่รวมเข้ามาเป็นหนึ่งเส้นเราก็จะแยกเป็นหลายเส้นได้ มีเรื่องของค่าคงที่อะไรพวกนี้ต่างๆ อ่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มจากการสร้างตัว user interface user interface ในที่นี้เราจะรันโดยใช้ส่วนที่เป็น dashboard ที่มีมาให้ตรงนี้ เพื่อให้ดูน่าตื่นตาตื่นใจนิดนึง ก็เลยจะใช้วิธีว่าจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของพวกที่อยู่บนรถ ดังนั้นผมจะใช้เป็นสัญลักษณ์แบตเตอรี่ อันนี้จะเป็นหน้าของ LED เลียนแบบ LED เพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องมีการต่อตรงนี้เข้ากับสัญญาณ ตอนนี้เรายังไม่มีสัญญาณ ดังนั้นเราก็จะต้องไปทำการสร้างสัญญาณขึ้นมาก่อน ในการสร้างสัญญาณตรงนี้ เราจะใช้ลักษณะของเป็น input เป็นภาครับoutput เป็นภาครับ เพราะว่า output จะทำให้เราสามารถที่จะ ส่งตรงนี้นะ output นะเราจะรับสัญญาณได้ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะนอกจากการลากเข้าไปแปะเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่ทำตรงนี้ เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกและพิมพ์คำที่เราจำได้ว่ามันเป็นชื่อขององค์ประกอบที่ต้องการ แล้วก็เลือก เนื่องจากว่าเราจะใช้โค้ดเดียวกัน สำหรับทั้ง การแสดงผลบนคอมพิวเตอร์ และการแสดงผลบน ESP32 ดังนั้นผมจะ ไปสร้าง blank subsystem ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ข้อแตกต่างระหว่าง blank model กับ blank subsystem ก็คือ blank subsystem ถูกมองว่าจะถูกเอาไว้ใช้รันในตัวนี้ โดยที่มันจะเก็บไว้ต่างหาก ดังนั้นข้อดีก็คือเราสามารถที่จะ reuse ได้ ผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าเป็น ex01 subsys เพื่อให้สื่อว่ามันเป็นของ example 01 แต่ว่าไม่เจาะจงว่าต้องเป็นของตัวอย่าง 01a ตัวนี้จะเป็น subsystem ดังนั้นปกติแล้วเราจะต้องมีกำหนดภาครับและภาคออก แต่เนื่องจากตัวนี้จะไปทำการกระพริบ LED ก็เลยจะมีเฉพาะภาคออก ก็เช่นเดียวกันเราก็จะดับเบิลคลิก เราเขียนว่า out เพื่อเลือก output ขึ้นมาก่อน ในการสร้างสัญญาณที่จะไปขับ LED ข้อมูลที่เราเตรียมไว้ตรงนี้จะดูในรูปของ pulse generator เพื่อที่ว่าจะสร้างค่าที่เป็น 01 01 ไปเรื่อยๆ ก็เลือกหัวข้อ pulse generator เป็นตัวสร้างสัญญาณ หากไม่ใช้วิธีพิมพ์ชื่อตรงนี้สามารถไปไล่ดูที่หัวข้อที่เป็น source ได้ หัวข้อที่เป็น source จะเป็นแหล่งกำเนิดสัญญาณต่างๆ ในกรณีนี้ pulse generator จะอยู่ตรงนี้ ลากมาแปะ เราสามารถที่จะใส่ชื่อให้กับมันได้ เช่น LED Pulse Generator ตัวนี้จะต้องมีการ config ก่อนเพื่อให้มีการสร้างสัญญาณในแบบที่เป็น step ดังนั้นเราก็เลยจะต้องบังคับให้มันอยู่ในรูปแบบที่เรียกว่าเป็น sample base โดยที่ simulation time จะใช้การกำหนดตรงนี้เลย ในที่นี้จะกำหนดเป็น 0.1 วินาที ดังนั้นทุก 0.1 วินาทีบล็อกนี้จะเกิดการทำงานขึ้น มันจะมีการสร้าง amplitude เท่ากับ 1 เป็นเวลา 5 sample ซึ่ง sample 1 คือ 0.1 วินาที เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วง on ไป 0.5 วินาที ค่าเวลาทั้งหมดของ pulse ตรงนี้ก็คือ 10 sample ก็คือ 10 ของ 0.1 วินาที เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ on off โดยที่ช่วง on จะ 0.5 วินาที ช่วง off ก็จะเป็น 0.5 วินาที กดโอเคเพื่อยืนยัน สัญลักษณ์จะเปลี่ยนเพื่อสื่อให้เห็นถึงว่ามีการเปลี่ยนเป็นลักษณะของ sample base ผมได้ใช้ scroll ในการซูมเข้าซูมออก หรือหากต้องการที่จะทำงานง่ายๆ ก็กด space bar ซึ่งจะเป็นการซูมแบบ fit window ตรงนี้ example 01 subsystem พร้อมแล้ว ดังนั้นจะปิด แล้วก็ save แล้วก็ปิดได้ การนำ subsystem ซึ่งสามารถ reuse ได้มาใช้ในนี้ เราจะอยู่ในหัวข้อที่เรียกว่าเป็น port and subsystem โดยที่หัวข้อที่เราจะใช้ก็คือ subsystem reference เราอาจจะใช้การพิมพ์ subsystem ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะมี subsystem หลายแบบนิดหนึ่ง แต่ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ นี่คือ subsystem reference ตอนเลือกตอนแรกจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่ามันยังไม่พร้อม เพราะว่ายังไม่มีการกำหนดว่าจะใช้ subsystem ไหน ก็ให้ดับเบิลคลิก เพื่อ browse ไปที่ไฟล์ที่เราต้องการใช้ในที่นี้ก็คือ example 01 subsystem กด open กดโอเค ตรงนี้จะมีการสร้างรูปให้เห็นคร่าวๆว่าข้างในมีอะไร แล้วก็มีตัวออกซึ่งเนื่องจากว่าเราได้กำหนด output ดังนั้นก็เลยจะมีชื่อ LED หากต้องการที่จะแก้ไขตรงนี้สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในได้ เพราะควรระวังเมื่อเราเข้าไปแก้ไขตรงนี้จะมีผลกระทบต่อไฟล์ต้นฉบับด้วย ลากสายมาแปะตรงนี้ให้ครบถ้วน แต่ตรงนี้เนื่องจากว่าส่วนของ การเชื่อมต่อไปสู่ภาคแสดงผลยังไม่เรียบร้อย ดังนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ เพื่อเปิดหน้าต่างตรงนี้ ตรงนี้จะมีสถานะ 2 อัน เราก็กำหนดได้ว่า เช่นสถานะ 0 ก็คือ สีเขียว และให้เพิ่มสถานะ 1 ซึ่งอาจจะใช้เป็นสีแดง กด apply แต่ตรงนี้จะสังเกตว่าแม้ว่าเราจะกด apply แล้ว หรือกดโอเคแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่า มันยังไม่มีการเชื่อมกับสัญญาณ การเชื่อมกับสัญญาณตรงนี้ให้เลือกไปที่สัญญาณที่เราต้องการมอนิเตอร์ เช่นตรงนี้ จะขึ้นมาให้ แต่ตรงนี้จะสังเกตว่าจะไม่มีชื่อโดยเฉพาะให้ ถ้าเราต้องการชื่อโดยเฉพาะให้ดับเบิลคลิกที่เส้นสัญญาณ แล้วก็พิมพ์ชื่อของสัญญาณที่เราต้องการลงไป ดังนั้น หน้าต่างนี้เปิดค้างอยู่ เมื่อกดที่ตรงนี้ เราจะเห็นแล้วว่าจะมีสัญญาณ LED ที่สามารถใช้อ้างอิงได้ ให้กด Connect กดโอเค การรันตรงนี้จะรันเป็นเวลา 10 วินาที แต่เมื่อกดรัน จะสังเกตว่าเสร็จเร็วมาก ยังไม่ทันถึง 10 วินาทีก็เสร็จแล้ว ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าตอนนี้มีการใช้ simulation time ซึ่ง simulation time โดย default ก็คือรันให้เร็วที่สุด ดังนั้นมันจึงถึงเวลา 10 วินาทีในแบบ simulation time เนี่ยเร็วมาก ดังนั้นในที่นี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการเปลี่ยนวิธีการรัน โดยการกำหนด pacing การกำหนด pacing ก็คือการพยายามทำให้มันมีการเข้าจังหวะกับเวลาจริง ดังนั้นเมื่อกำหนด simulation pacing แล้ว อย่างเช่นถ้าเกิดใช้ ratio เป็น 1 ratio เป็น 1 แปลว่ามันจะรันเท่ากับเวลาจริงๆ สัญลักษณ์ของปุ่มรันจะเปลี่ยนไป เมื่อกดรัน ตอนนี้เราจะเห็นสีเขียวสีแดง สีเขียวสีแดงเนื่องจากว่ายังไม่ได้แก้สี ก็เลยเป็นสีเขียวสีน้ำเงิน สีเขียวสีน้ำเงิน ซึ่งเวลาก็จะผ่านไปครบ10วินาทีจริงๆ ซึ่งจะดูเวลาที่ผ่านไปได้บริเวณด้านล่างตอนที่รัน เมื่อครบ 10 วินาทีในแบบ simulation time ซึ่งกำหนด pacing แล้วเป็น 10 เป็น 1 เท่าก็จะเท่ากับ 10 วินาทีพอดี ดังนั้น หัวข้อแรกก็จะเสร็จสิ้น